สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปอังกฤษนะครับ ประจำคืนวันอังคารที่ สามสิบ นะครับ เมื่อคืนนี้อังกฤษต้องขออภัยที่ไปเน้นตัวผิดครับ ไปเน้นศูนย์นะครับ จริงๆพูดถึงนะตัวรองเก้าเด้งบนล่างเห็นไหมถ้าใครรูดเก้าก็รูดศูนย์ก็เด้งบนล่างไป ก็มีอยู่เก้าเก้าศูนย์นะครับมาเก้าเก้าห้าครับ ต้องขออภัยลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกัน ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ฟังผมเฟซถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ ชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับผม เข้าใจตรงกันนะครับ <laughs> เข้าใจตรงกันนะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วย กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ วันนี้เด่นสุดศูนย์ครับ หนึ่งศูนย์ แปดห้า ชอบเจาะเจาะครับ ชอบรูชอบรูดรูดครับ ชอบวิ่งวิ่งครับ ชอบอย่างไรเล่นอย่างนั้นครับ วางแผนการเล่นได้ดีครับ อ่าครับ เก้าศูนย์ศูนย์ห้า ร้อยมัดหนึ่งครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง หกสี่ห้า สี่ห้าสี่ห้าสี่ห้า สี่ห้าห้าศูนย์ก็สวยครับ สี่ห้าห้าศูนย์ ครับ ก็ ลองครับ ลองก็ลองดูครับ แล้วก็ตอน ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาทีลุ้นครับ เดี๋ยวชมช่วยช่วยลุ้นในความฝันแล้วกันครับ <laughs> สวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันที่เยอรมันครับ